สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ วันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็จะได้เรียน ดนตรีนะครับ ในวันนี้ก็จะ ขึ้นหน่วยที่สี่นะครับก็คือเรื่อง หลักการขับร้องนะครับ หน่วยที่สี่ก็คือเรื่องหลักการขับร้องนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับในตัวชี้วัด ร้องเพลงโดยใช้ช่วงเสียงที่เหมาะสมกับตนเอง แต่ละคนเนี่ยนะครับ ลักษณะเสียงก็จะแตกต่างกันนะบางคนเสียงต่ำบางคนเสียงสูงนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่งอธิบายเกี่ยวกับช่วงเสียงของมนุษย์ นี่เราก็จะเราก็จะต้องมีความรู้เรื่องช่วงเสียงของมนุษย์นะครับ แล้วก็อธิบายได้นะ สองจำแนกเสียงขับร้องของมนุษย์ นะครับเรียนแล้วเราต้องรู้ว่าเอ้ย คนนั้นร้องเสียงสูงนะครับเป็นลักษณะเสียงอย่างไร คนนั้นร้องเสียงต่ำนะครับเป็นการขับร้องแบบใดนะครับ อันที่สามนะครับข้อสามก็คือ ชื่นชมเสียงที่ไพเราะของมนุษย์ นะครับชื่นชมเสียงที่ไพเราะของมนุษย์อาจจะเป็นการร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงเพราะเราก็ชอบนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการชื่นชมเสียงนะครับ นี้นะครับเรามาดูนะครับช่วงเสียงของมนุษย์ เรามาดูปัจจัยที่มีผล ต่อคุณภาพเสียงของมนุษย์ ปัจจัยที่มีเสียงนะครับที่มีผลต่อคุณภาพเสียงของแต่ละคนนะครับ เสียงของแต่ของเสียงของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันในนี้เรามาดูที่ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เสียงของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยนะครับมีลักษณะเฉพาะตัว คุณภาพของเสียงมนุษย์เนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับเช่น ข้อที่หนึ่งนะความแตกต่างของโครงสร้างอวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะครับเช่นรูปร่างใบหน้าสมองนะ ซึ่งเป็นปัจจัยในการแยกแยะเสียงพูดของมนุษย์ ความแตกต่างนะครับ ที่ทำให้คุณภาพเสียงของมนุษย์ต่างกันนะครับอันแรกก็คือโครงสร้าง โครงสร้างของอวัยวะนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปร่างใหญ่รูปร่างผอม ใบหน้าเรียวใบหน้ากลม นะครับสมองใหญ่สมองเล็กเนี่ยนะครับอ่า เป็นปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการแยกแยะนะครับเสียงพูดของมนุษย์นะแต่ทำให้เสียงเนี่ยที่ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกัน ข้อที่สองนะครับ ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาดั้งเดิมของชาตินั้นๆ ที่มีส่วนในการกำหนดลักษณะของการเปล่งเสียง เช่นประเทศไทยเนี่ยมีสี่ภาคใช่ไหมครับ ทีนี้ภาษาที่ออกมาการร้องเพลงเนี่ยนะครับ ถ้าภาคกลางก็จะ ร้องเสียง ชัดนะครับ ออกคำไทยชัดนะครับ ส่วนภาคอื่นๆก็ก็อาจจะมี เพี้ยนเพี้ยนไปทำแต่ละภาคนะครับ แต่ละภาคก็ อาจจะร้องไม่ชัดเหมือนกับ คนภาคกลางนะครับ หรือว่าภาคใต้บ้านเราก็บางทีก็ร้องแล้ว ทองแดงนะครับนั่นก็คือ ผลของความแตกต่างนะครับของภาษาท้องถิ่นนะนะ นะครับ ข้อที่สามก็คือเส้นเสียง เส้นเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดเสียงพูด และก็เสียงร้องเพลงของมนุษย์นะครับซึ่งมีลักษณะดังนี้เส้นเสียงนะครับ มาดูซิว่าเส้นเสียงนี้มีอิทธิพลต่อการร้องเพลงยังไงนะครับ เส้นเสียงยาวนะครับแล้วเราออกเสียงยาวแบบนี้นะครับเส้นเสียงเราก็จะกว้างขึ้นใช่ไหมพอพูด ยาวเส้นเสียงเราก็จะขยายขึ้นกว้างขึ้นนะแต่ถ้าเราพูดสั้นๆนะครับพูดสั้นๆเนี่ย เสียงที่ออกมาก็จะแคบๆนะครับ เส้นเสียงก็จะ แคบ สั้นไปไหน เนี่ยนะครับถ้าพูดสั้นเสียงก็จะแคบ แต่ถ้าเสียงที่มีความหนานะครับเสียงหนาเนี่ยก็จะเป็นที่ ถ้าเสียงหนาก็จะมีลักษณะเสียงทุ้ม นะครับเช่นพูดว่าอ๋อ อ๋ออย่างนี้นะครับก็จะเสียงทุ้มๆหน่อย นะครับหรือว่าถ้าคนที่เสียงบางๆนะครับเนี่ย ครับเสียงบางๆบางๆนะครับเสียงที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะของเสียงแหลมนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับข้อสองนะเสียงของมนุษย์เนี่ยนะครับ เสียงมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับก็คือเสียงพูดที่เราพูดกันนะครับ และก็เสียงร้องเพลงนะครับเสียงร้องเพลง นะครับอย่างเช่นเราร้องเพลงกับเสียงพูดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะ เสียงร้องเพลงเวลาเราชอบร้องเพลงนะครับเราก็จะท่องเป็นคำกลอนนะครับ หรือว่าร้องเพลงชาตินะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากการพูดนะ นะครับถ้าเป็นเสียงร้องเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเสียงร้องเพลงเนี่ยต้องใช้ลมหายใจมากกว่าเสียงพูด เพราะฉะนั้นนะครับจึงต้องรู้จักการเก็บลมหายใจให้เพียงพอ จึงจะสามารถเปล่งเสียงออกมาได้ไพเราะและมีคุณภาพ การร้องเพลงนะครับเราก็จะต้องเก็บลมหายใจไว้นะครับแล้วค่อยปล่อยลมออกมาอย่าให้เสียงเนี่ยขาดช่วงนะครับบทเพลงก็จะฟังแล้วไพเราะนะครับและมีคุณภาพนะ ที่เรามาดูนะครับลักษณะช่วงเสียงของมนุษย์นะ ลักษณะช่วงเสียงของมนุษย์เนี่ยนะครับเรามาดูของ ตามหลักสากลนี่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ก็คือเสียง โซปราโนนะครับหรือว่าโซปราโนนะ ก็คือเป็นเสียงสูงของผู้หญิงนะครับผู้หญิงเสียงสูงที่จะร้องเขาเรียกว่าเสียงโซปรานโซปราโนนะครับนะ ส่วนผู้หญิงเสียงต่ำนะครับเสียงอัลโตนะครับเสียงอัลโตนะอันโตหรือว่าอันโตก็ได้นะครับเสียงอันโตนะเป็นเสียงต่ำของผู้หญิงนะครับ ต่อไป เสียงของผู้ชายบ้างนะครับผู้ชายถ้ามีลักษณะเสียงสูง ร้องเสียงสูงนะครับก็จะเป็น เรียกว่าเสียงเทเนอร์นะครับผู้ชายเสียงสูงเรียกเสียงเทเนอร์นะ ส่วนผู้ชายที่ร้องเสียงต่ำนะครับ ร้องเสียงต่ำนะครับเรียกว่าเสียงเบสนะครับ นะเสียงเบส นะ ทีนี้เรานะครับเดี๋ยวครูจะให้เราดูนะครับว่าลักษณะของการร้องแต่ละช่วงเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของเสียงโซปราโนนะครับ นะครับนี่ลักษณะของเสียง โซปราโนนะครับจะเป็นลักษณะเสียงที่ผู้หญิงเสียงสูงร้องนะครับ ไปเสียงอันโตบ้างนะครับอันโตหรืออันโตบ้างนะครับ
เศร้าก็เพราะรักเจ็บก็ต้องจากแต่อยู่ก็ฝืนใจ
เสียงต่ำๆ
โกรธยังฝังใจ แต่ไม่รู้ทำไมต้องตกในรักกันเสีย
นะครับนี่ก็คือเสียงลักษณะของเสียงต่ำนะครับเสียงผู้หญิงนะครับเสียงต่ำอันโตนะ ต่อไปเรามาดูนะครับผู้ชายเสียงสูงบ้างนะครับ เสียงเทเนอร์นะครับ อ่านะครับนี่คือลักษณะของเสียงผู้ชายเสียงสูงนะครับเรียกเสียงเทเนอร์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นลักษณะของผู้ชายเสียงต่ำบ้างนะครับ
It makes a fiery ring.
ต่ำ
And it
ดีนะครับ
And it makes a fiery ring. And it
อ่านะครับนี่คือลักษณะของเสียงต่ำนะครับ ผู้ชายเสียงต่ำก็เรียกว่าเสียงเบสนะครับ อ่าเบส เอาทีนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่สองนะครับ